ว้าวว้าวว้าวมาสุ่มกาชากันดีกว่า ไปเลยครับผม ลุย ได้อะไรครับผม ตึง โอ้ แจ่มเลยนะครับ เอ้า เพชรหมดแล้วทำไงดีนะครับ ขอแนะนำนะครับ เติมเงินกับเจ๊น้ำการค้า เติมรูบี้ราคาพิเศษนะครับ มีแพ็คคูณสองอะไรต่างๆครบถ้วนนะครับ และนอกจากนี้ก็ยังเปิดให้บริการมาแล้วมากกว่า ห้า ปีนะ สนใจแล้วก็คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็จะมาไกด์ในส่วนของการตีบอสยอนฮีนั่นเองนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นจะเรียกว่างบน้อยก็งบกลางๆแล้วกันนะครับ ก็ผมก็เติมไประดับหนึ่งเนาะโอเค ก็เดี๋ยวจะมารีวิวแล้วกันนะครับว่าตัวละครที่ผมทำเนี่ยมันทำ damage ได้ประมาณไหนมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเอาไปปรับใช้นะครับ เพื่อที่จะเพิ่ม damage ให้กับการตีบอสยอนฮีได้นะโอเค อย่างแรกนะครับก็ให้ดูรีวิวกันก่อนแล้วกัน ก่อนที่จะไปดูของนะครับ โอเค อย่างแรกเลยนะ ตัวที่ผมใช้เนี่ยก็คือจะเป็นโคลอี้นะครับ เพราะว่ามันจะมี skill เลเซอร์ของยอนฮีเนาะมันจะทำให้แถวหลังสามตัวเนี่ยหลับ ถ้าคุณเอาตัวข้างหลังไว้หนึ่งตัวแล้วข้างหน้าสี่ใช่ไหมมันจะสุ่มนะครับ มันจะสุ่มนะครับทำให้ ถ้าเกิดว่าตัวที่เราเป็นแบบว่าตัวล้าง buff ติดหลับพอดีอ่ะมันจะเสียเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะแนะนำว่าเอาตัวล้าง buff มาอยู่ข้างหน้า แล้วก็แถวหลังสามนะครับ โอเค ต่อมานะครับก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นลีน่านะครับ เอามา buff แล้วก็ heal เช่นเคยนะครับแถวหลังผมใช้เป็นยอนฮีบิสกิตนะครับ แล้วก็ลูลินั่นเองนะครับ ก็วิธีนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะขึ้นอยู่กับดวงเยอะเหมือนกันนะครับ เออพึ่งแบบพึ่งดวงเลยแต่ว่ายังไงก็การันตีเนี่ยล้านหนึ่งเนี่ยทำได้แน่ๆนะครับ แต่ว่าจะไปห้องสองเร็ว แล้วก็ห้องสองจะทำ damage ได้ขนาดไหนเนี่ย ก็แล้วแต่เวรกรรมนะอ่ะโอเค มาดูแล้วกัน อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือว่าผมจะ buff บิสกิตก่อนนะ อันนี้พอดีตอนผมอัดมันมา turn สองแล้ว จากนั้นพอมันยิงเลเซอร์ปั๊บเนี่ย ผมก็จะใช้โคอี้ล้าง buff นะครับ พอแถวหลังตื่นปุ๊บก็ buff ลีน่าเสร็จแล้วผมก็ skill ล่างลูลิแล้วก็ตามด้วย skill บนนะครับ ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าผมไม่ได้ทำคีเยอะเท่าไหร่ เห็นไหมนี่ก็จะมีติดคีบ้างไม่ติดคีบ้าง ถ้าเกิดว่าโชคดีมากๆเลยแบบ ติดคีทุกดอกเลยนะ ชุดเดียวอะชุดเดียวยอนฮีอะล้านหนึ่งเลยนะครับ นี่เห็นไหมแสนสองนะครับ ดูลิผม สี่ ห้า ถ้า สี่ หก ก็น่าจะชุดเดียวเหมือนกันนะครับ นี่อันนี้ยอนฮีก็ติด ติดคีนะครับแต่อาจจะไม่ติดจุดอ่อนแต่ติดนะฮะ เนี่ย wave หนึ่งมันจะไปอยู่ที่ประมาณ แปดแสน นะครับ ถ้าเกิดโชคดีแบบติดคีทุกดอกจริงแล้วยอนฮีแบบติดจุดอ่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ ชุดเดียวเลยนะครับ แต่ว่าเนี่ยคือผมยังทำของไม่แน่นพอนะ cri rate ยังน้อยอยู่นะครับ อ่านี่พอมารอบสองแล้วโดนเลเซอร์ปุ๊บ อ่าล้างนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ย มันจะวน skill ล่างมาพอดีนะครับ แต่แล้วผมก็จะ buff แล้วก็ skill บนนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเหลือตัวเดียวแล้วไง พอจังหวะเหลือยอนจอห์นฮีตัวเดียวแล้วเนี่ย มันจะ ทำ damage ได้น้อยแล้วก็เลย buff ไปก่อนดีกว่านะครับ ปึ้งเนี่ยอันนี้ก็ยังโชคดีที่ติดคีด้วยนะ โอเคก็สี่สิบสี่ turn แล้วเข้าห้องสองนะครับ นะ ห้องสองเนี่ยก็คือ ผมไม่มี มิโฮ ซี สอง นะครับ ถ้าใครมีมิโฮ ซี สอง เอามิโฮ ซี สอง มายืนหน้านะครับแล้วก็ใช้ skill เอ่อมันจะมี skill ที่ล้าง debuff ให้แถวหลังได้นะ อันนั้นน่าจะดีมากนะครับแล้ว damage ก็ น่าจะสูงกว่านี้ นะครับแต่ว่านี่คือผมไม่มีผมก็แก้โดยการเอาซาร่านะครับที่มันกันหลับเนี่ย มายืนเลยนะครับแล้วก็เป็นหน้าสี่หลังหนึ่งนะแล้วก็ ตัวที่เป็น damage สามเป้าเนี่ยก็จะเป็น อันนี้เนี่ยผมใช้เป็นเอ่อ ชื่ออะไรวะ เซล่านะครับตัวละครเยอะจัดจำไม่ได้ นะแล้วก็ damage จริงๆที่เราจะหวังพึ่งเลยเนี่ยก็คือการ เขาเรียกตีขนาบนะหรือว่า following attack ของตัว เอ่อ จูริใช่ไหมชื่อจูรินะครับเออของบ้านจูริเนี่ยก็คือแรงมากจริงๆนะครับ ซึ่งผมก็ ทำคีมาไม่เยอะเหมือนกันนะถ้าติดคีก็ดีนะครับ ถ้าไม่ติดก็เบาอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือดีมากนะซึ่ง คะแนนจะสูงจะต่ำเนี่ยขึ้นอยู่กับ เจ๊แกเลย นะครับส่วนที่เหลือเอามา buff มาเลยนะครับก็คือ วานเนซ่าก็มา buff ก็มี skill สามเป้าเหมือนกันนะครับอาจจะทำ damage มาเสริมก็ได้ นะครับแล้วก็ ตัวเดซี่เองก็ skill แรกมันก็ช่วย buff เนาะ Magic Attack เหมือนกันนะครับอ่ะ ให้ดูสักนิดนึง เราจะลด def ก่อนนะครับเพราะว่ามัน def เยอะพวกบอสนะฮะ พอลด def เสร็จปั๊บก็ skill บนเดซี่นะครับ โชะนะฮะก็ พอ buff เสร็จปั๊บเนี่ย ก็ skill ล่างเซล่าแล้วก็ skill บนเห็นไหมเมื่อกี้ตีขนาดเห็นไหมเป็นแสนเลยเห็นไหม ใช่ไหม เป็นหมื่นนะครับไม่ใช่เป็นแสนนะฮะ โอ้ถ้าเป็นแสนนี่เวอร์นะฮะ ต้องมีการ up skill อะไรด้วยเนี่ยเนี่ยก็ล้านสองแล้วนะครับ นี่อันนี้ก็สามเป้าก็ใช้ได้นะครับ แต่ทำเป็น damage มันบางทีมันยืนไม่ไหวไง อันนี้อาจจะต้องเห็นปะนี่เป็นไงตีขนาดไป หลายหมื่นเลยนะฮะ อ่าก็วนมาก็ลด defense อีกสักรอบ คือถ้ามีมิโฮอ่ะ มิโฮมันจะมีแปะเวทเบาบางนะครับ มันก็จะทำให้เวทมันแรงกว่านี้นะครับ โอเคครับ ก็มาดูของสวมใส่กันบ้างนะครับ โลลินะครับ ลูลินะ ลูลิก็คือของผม สี่ ห้า นะครับ แล้วก็ผมดันคีแค่ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือผมวัดดวงเลยนะครับ แล้วผมก็ยัด damage ไปนะครับ ก็อันนี้ใครที่ดันคีได้มากกว่านี้ก็ก็ควรจะดัน แต่ผมลองดันคีแล้วเบานะครับ พอดันคีมากไป มันอาจจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การติดคีชัวร์ก็จริง แต่ damage เบา แล้วมันไปห้องสองช้า ผมก็เลยวัดดวงเอานะครับ อันนี้ก็มันอยู่ที่การทำของด้วยนะครับ ผมผมลองแล้วก็ประมาณนี้โอเคนะครับ สามารถวัดคือล้านหนึ่งอะได้แน่ๆนะครับ แต่จะไปช้าไปเร็วอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ดวงนะครับ ยอนฮีก็จะคล้ายๆกันนะครับ ผมจะดันคีให้อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบเจ็ดสิบนะครับ ที่เหลือก็ดัน crit damage กัน แต่สิ่งว่า crit damage สองสองสองหมดเลยนะ อันนี้ไม่ได้ตั้งใจ <laughs> มันเท่ากันเองนะครับผม แต่สิ่งที่ต้องระวังเลยก็คือว่า Magic Attack ของลูริจะต้องมากกว่ายอนฮีนะครับ เพราะว่า buff บิสกิตมันจะให้ buff ตีบอสแรงขึ้นกับตัวที่ เอ ที เค เยอะที่สุดนะครับ โอเค ส่วนวิสกิตอันนี้ผมผม ซี สอง เนาะ แล้วก็เน้นใส่ถึกไปนะครับ ไม่มีอะไรมากอ่าต่อมานะครับผมลีน่าอันนี้ก็เน้น heal นะครับ เน้นเลือดนะครับ โคอี้ถึกๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็แค่เอ่อเอามาล้าง buff แค่นั้นนะครับผมสัตว์เลี้ยงก็เน้นเป็นเพิ่มเพิ่มเวทเอานะครับต่อมาห้องสองนะครับ ก็เป็นเซล่านะครับ เซล่าเนี่ยก็แนะนำว่าอาจจะต้อง up skill แล้วก็ดันดาวให้เยอะที่สุดเลย สี่สิบสอง ได้ยิ่งดีนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ใส่เป็น hydra แล้วก็ทำ crit rate ให้อยู่ที่ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็จะสวยๆหน่อยวานเนซ่าเอามายืนนะครับ buff อย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็คือผมใส่เป็นเซตคีเลย แล้วก็มันมี skill Sandstorm อันนี้ที่เป็นสามเป้าเหมือนกัน ก็ช่วยทำ damage ได้นิดหน่อยนะครับ แต่มันก็ไม่ได้แรงมาก หลักๆ คือเราวานเนซ่ามายืน buff นะครับ คือถ้าไปห้องสอง ถ้าไปห้องสองได้ไวเนี่ย จะมีโอกาสได้ใช้ แต่ถ้าไปห้องสองช้าไอ้ skill นี้ไม่ได้ใช้แล้วครับ มันก็จะยืน buff อย่างเดียว ซาร่านี่ไม่ต้องทำอะไรเอามากันหลับอย่างเดียวนะครับ ห้องสองเนี่ยไม่ได้ทำอะไรนะครับ เดซี่ผมก็เอามา buff อันนี้นะครับได้ Magic Attack นะครับแล้วก็ตัวที่ทำ damage จริงๆจะเป็นจูริเลยนะครับ คือป้าจูริแกเนี่ยมันมีตีขนาบที่ มันจะคำนวณ damage นะครับจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี เป้าหมายนะฮะ คือถ้า up skill ก็จะแรงกว่านี้นะครับแต่ผมยังคิดว่ามันอาจจะไม่ได้เพิ่มเยอะไงจากเจ็ดมาเก้าอะไรอย่างเงี้ย นะแต่ว่า damage เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ มีการเอา Magic Attack มาคำนวณด้วยนะครับ ก็หลักๆเลยคืออันนี้ผมจะเน้นให้มันติดคีแหละนะครับก็ดันคีมาสักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ จริงๆก็ควรจะดันคี damage หน่อยเนาะมันจะได้แรงกว่านี้นะอันนี้ก็ แล้วแต่ของที่เพื่อนๆมีนะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆดันของจูลี่ดีๆเนี่ยผมว่า damage มันก็ไปได้ไกลเหมือนกันนะฮะ โอเคครับ อ่ะก็สัตว์เลี้ยงอันนี้ก็เน้น เพิ่มแบบ เอ ที เค นะอันนี้ผมแบบมีข้างล่าง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยแล้วก็อันนี้ สิบสอง ก็เป็น ยี่สิบสอง นะครับ ก็เลยใช้อันนี้ โอเคครับก็ เรื่องการทำของก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมสวัสดีครับ